กะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ข้อยได้พาพวกเจ้าไปเที่ยวดูเที่ยวชมเนาะ วัดพระธาตุโพนจิกเวียงงัว หรือวัดธาตุบุกันแล้วเนาะ อันเป็นวัดที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เพิ่นได้เสด็จมาครั้งแรก ทางนภาอากาศ แล้วองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ เพิ่นก็ได้ลงที่โพนจิกเวียงงัวหรือธาตุบุนั่นเอง ในเลาะเลียบตามริมฝั่งแม่น้ำโขงเนาะ เพื่อที่พระพุทธองค์นั้นจะหาไว้ที่ซึ่งประดิษฐานพระอุรังคธาตุของพระพุทธองค์ หรืออัฐิธาตุเนาะ ส่วนหน้าอกของพระพุทธองค์นั่นเอง แล้วก็พระพุทธองค์ก็ได้เพื่อมาหมายดินแดนพระพุทธศาสนาของพระพุทธองค์ไว้ และก็ประทับรอยพระพุทธบาทไว้ในสถานที่ต่างๆเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ และก็พระพุทธองค์นั่นก็ได้เหาะเหินเดินฟ้ามาเนาะ หรือเหาะเหินเดินอากาศมาแล้ว แล้วก็พุทธองค์ก็ลงที่โพนจิกเวียงงัวนั่นเอง พอลงจากสถานที่นี้แล้วเนาะ พญาปัปพาลนาคราชก็ได้จำแลงแปลงเพศ หรือจำแลงแปลงกายเป็นแลนคำ หมายที่จะให้พระพุทธองค์ หรือองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พยากรณ์หรือทำนายทายทักเนาะ ความเป็นไปของเมืองสุวรรณภูมิสมัยนั้นที่ผู้คนเรียกกันก็คือประเทศไทยในสมัยนั้นเนาะ พระพุทธองค์ก็ได้พยากรณ์ว่าต่อไปในอนาคตภายภาคหน้านี้สิเกิดเป็นเมืองต่างๆที่มีความเจริญรุ่งเรือง และก็เป็นที่กราบไหว้สักการะบูชาของผู้คนทั้งหลายนะ ก็มีเมืองเวียงจันทน์เนาะ เมืองโพนจิกเวียงงัว เมืองหนองคาย เมืองนครพนม เมืองศรีโคตรพัตตบอง เมืองสกลนคร และก็เมืองอุดรธานี ตามลำดับที่ได้เว้ามาแต่หนหลังนั้น หลังจากนั้นแล้วพระพุทธองค์ก็ได้รู้หรือทราบด้วยวาระจิตอนาคตังสญาณของพระพุทธองค์เนาะ ว่าแลนคำนั้นเป็นพญานาคจำแลงแปลงเพศหรือจำแลงแปลงกายมา ก็คือปัปพาลนาคราชนั่นเอง หลังจากที่พระพุทธองค์รู้แล้วว่าพญานาคนั้นได้จำแลงแปลงเพศหรือจำแลงแปลงกายมาแล้วเนาะ พญานาคก็ได้กลับร่างกายเป็นมนุษย์รูปงามเนาะ นุ่งขาวห่มขาว และก็เข้ามาหาพระพุทธองค์ และก็นิมนต์องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นไปฉันภัตตาหารที่ภูหลวงหรือพระธาตุบังพวนปัจจุบัน หลังจากนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิไปที่พระธาตุบังพวนหรือภูหลวงที่ผู้คนกล่าวกันเนาะ ไป อันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าเฮาเข้ามาภายในบริเวณเขตวัดพระธาตุบังพวนแล้ว เฮากะสิเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาองค์สถูปรูปพระปฏิมาเนาะ พระพุทธรูปปางนาคปกเก้าเศียรนั่นเอง อันเป็นพุทธรูปที่มีความเก่าแก่ และก็มีความเข้มขลัง มีความน่าเกรงขามในองค์พระพุทธรูปนั้นนะครับ ก็กล่าวเป็นว่าพระพุทธรูปนี้มีความศักดิ์สิทธิ์เนาะ ตั้งแต่สมัยของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะ เพิ่นได้สร้างเอาไว้เมื่อปี พ.ศ. 2093 ถึง พ.ศ. 2115 เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ นะ กษัตริย์ล้านช้าง และก็เพิ่นได้สร้างพระพุทธรูปอันนี้เอาไว้ อันนี้คันแม่นนับย้อนหลังไปประมาณ 33 ปีเนาะ เมื่อปี พ.ศ. 2534 ข้อยกะเคยได้ยินได้ฟังเนาะ ผู้คนได้เว้าให้ฟังถึงชื่อเสียงเรียงนามของพระพุทธรูปปางนาคปกเก้าเศียรองค์นี้เนาะ เขาเจ้าบอกว่าวันดีคืนดี วันพระขึ้น 15 ค่ำ แรม 14 ค่ำ จั่งซี้ สิมีน้ำพวยพุ่งออกมาจากองค์พญานาคเก้าเศียรนี่เอง ก็เป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่าด้านข้างของสระเนาะ ด้านข้างที่พระพุทธรูปองค์นี้อยู่นะ พระพุทธรูปปางนาคปกองค์นี้อยู่นั้น ผู้คนเนาะ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เคยเห็นน้ำมันผุดขึ้นมาเนาะ จากพื้นดินนะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มันพวยพุ่งขึ้นมา เพิ่นบอกว่าเป็นป่องเนาะ เป็นแปวพญานาค เป็นฮูพญานาคนะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นให้น้ำก็คือตาน้ำหั้นแหละ สิเป็นตาน้ำหั้นแหละ มันผุดขึ้นมาแล้ว ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ให้ชาวบ้านเนาะ รวบรวมชาวบ้านมาขุดสระ มาขุดสระ แล้วก็ได้สร้างหรือปั้นรูปพญานาคราชเจ็ดเศียร ทับฮูหรือทับแปวฮูพญานาคเอาไว้ พ่อแม่พี่น้อง แต่อีหลีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่สมัยโบราณเนาะ คนเคยเว้ากันแถวๆ บ้านหนองยามานี่แหละ เพราะมันติดกันกับพระธาตุบังพวนเนาะ เขาเจ้าเว้าว่า เขาเจ้าเห็นงูใหญ่หรือว่าเห็นพญานาค พ่อแม่พี่น้อง ผุดขึ้นมาตรงสระมุจลินนั่นแหละ เขาเจ้าก็เลยเกิดความระแวง แล้วก็เกิดความหวาดกลัวต่อเภทภัยทั้งหลายเนาะ อันเป็นสิ่งที่บ่เคยเห็นนะ งูใหญ่หรือพญานาคนี่ มันก็เป็นเรื่องที่แปลกประหลาด ผู้คนก็เลย ขุดสระและก็สร้างองค์พญามุจลินนาคราชนั้นทับถมแปวของพญานาคหรือฮูของพญานาคนั้นเอาไว้นั่นเอง เดี๋ยวเฮาสิพากันลงไปเบิ่งเนาะว่าสระมุจลินนั้นเป็นจั่งใด นี่เองพ่อแม่พี่น้องที่ผู้คนเพิ่นเคยได้กล่าวเอาไว้ว่าเนาะ มันมีน้ำผุดขึ้นมาจากหม่องจุดตรงนี้เอง ที่ครูบาอาจารย์เนาะ เพิ่นได้สร้างพญานาคราชเจ็ดเศียรนั้นทับเอาไว้ ก็คือฮูหรือแปวของพญานาคราชนั่นเอง ข้อยก็เชื่อว่าในสมัยครั้งพุทธกาล องค์สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์เจ้าเนาะ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพิ่นเสด็จมาแล้ว พญาปัปผาลนาคราช พ่อแม่พี่น้อง คือสิปรากฏตัวให้ผู้คนในสมัยนั้นได้เห็น เรื่องราวของพญานาคราชก็เลยเลื่องลือกันไปดังในสมัยก่อนนั้น คันเว้าตามหลักความเป็นจริงเนาะ สมัยก่อนนั้นที่ว่าพญานาคราชแถวๆ ที่ขึ้นให้ผู้คนได้เห็นก็สิแถวๆ พระธาตุเมืองหล้าหนองเนาะ ที่เมืองหนองคาย และอีกจุดหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง ก็สิขึ้นให้เป็นคลื่นให้ผู้คนได้เห็นในสมัยนั้น แล้วก็ข้อยก็เชื่อได้ว่า ณ จุดตรงนี้ที่พญานาคราชได้นิมนต์องค์สมเด็จพระบรมศาสดาพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ มาฉันภัตตาหารเช้าอยู่สถานที่แห่งนี้ ก็คือภูหลวงแห่งนี้ หรือพระธาตุบังพวนแห่งนี้ เพิ่นก็ต้องปรากฏให้ผู้คนได้เห็น เพราะว่าความยิ่งใหญ่ของพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ ก็คือพระอัฐิธาตุหัวหน่าวเนาะ ก็คือทางภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าขี้โพ ขี้โพ ขี้โพน ส่วนอัฐิธาตุส่วนท้องของพระผู้มีพระภาคเจ้านั่นเอง พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือเพิ่นจะต้องบอกอนัตตสัญญาณความยิ่งใหญ่ที่เพิ่นได้รับพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือปัปผาลนาคราชนั่นเอง อันนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องใช้วินิจพิจารณญาณในการรับดูรับชมในคลิปวิดีโอนี้ เพราะว่าข้อยก็ได้ฟังมาแบบนี้ ข้อยก็เว้าไปตามที่ข้อยได้ยินได้ฟังมาเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ พญาปัปผาลนาคราชนั่นเนาะ เพิ่นก็ได้ผุดขึ้นที่โพนจิกเวียงงัวก็เคยมีมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ข้อยบ่แปลกเลยว่าสถานที่แห่งนี้ที่วัดพระธาตุบังพวน อันเป็นสถานที่ที่พญาปัปผาลนาคราชอยู่นี่ สิบ่มี จุดที่เพิ่นขึ้นนี่ก็คือจุดตรงนี้เองพ่อแม่พี่น้อง ที่เป็นจุดน้ำพุที่ขึ้นมานี่เอง เอา ขนาดอยู่พระธาตุโพนจิกเวียงงัวเนาะ เพิ่นยังไปทะลุถึงพระธาตุโพนจิกเวียงงัวเนาะ เพื่อหมายที่ปรารถนาจะกราบไหว้สักการะบูชาองค์พระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ ก็คือพระเขี้ยวฝางของพระพุทธองค์ นั่นคือฟันของพระพุทธองค์นั่นเอง เพิ่นยังไปผุดขึ้นอยู่พุ้น ผู้คนก็ยังได้เห็น เห็นแล้วก็เลยได้สร้างพระธาตุเจดีย์นั้นอุดแปวหรือฮูของพญานาคนั่นเอาไว้ มา ข้อยสิพาไปเบิ่งว่าความจริงมันสิเป็นจั่งใดที่เพิ่นเขียนเอาไว้ในตำราประวัติของพระธาตุบังพวนเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ พระธาตุบังพวนเป็นวัดราษฎร์ตั้งอยู่ที่ 172 หมู่ 3 ตำบลพระธาตุ อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายพระธาตุบังพวน มีเนื้อที่ 102 ไร่ เจดีย์พระธาตุบังพวนเป็นเจดีย์สี่เหลี่ยม สร้างด้วยศิลาแลง อิฐดินเผา พ.ศ. 2210 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา โบราณวัตถุภายในวัดพระธาตุบังพวน ได้พระพุทธรูปใหญ่หนึ่งองค์ พระปางนาคปกหนึ่งองค์ ศิลาจารึกหนึ่งหลัก พระธาตุบังพวน พระปรางค์สามองค์ เจดีย์เหล็กเจ็ดองค์ เพื่อให้รู้ที่มาที่ไปของพระธาตุบังพวนตามปรากฏในตำนานพระอุรังคธาตุกล่าวว่า พระยาสุวรรณพิงคารเจ้าเมืองหนองหานสกลนคร พระคำแดงเจ้าเมืองหนองหานน้อยอุดรธานี และพระยาจุลนีพรหมทัตเจ้าเมืองจุลนีลาวเหนือแคว้นสิบสองจุมไทย พระยาอินทปัตเจ้าเมืองอินทปัตนครเขมร และพระยานันทเสนเจ้าเมืองศรีโคตรพระตะบองหลวง กษัตริย์ทั้งห้าองค์ได้อุปถัมภ์ค้ำชูพระมหากัสสปะเถระเจ้า พร้อมด้วยพระอรหันต์อีก 500 ก่อสร้างพระธาตุพนมบรมเจดีย์จนเสร็จแล้ว และได้บรรลุอรหันต์ในเวลาต่อมา กษัตริย์ทั้งห้าจึงออกเดินทางไปอินเดีย เพื่ออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจำนวน 45 องค์ มาประดิษฐานไว้ในสถานที่สี่แห่งได้แก่ 1. อัญเชิญพระธาตุหัวหนาวจำนวน 29 องค์ มาประดิษฐานไว้ที่พระธาตุบังพวนหรือภูหลวง 2. อัญเชิญพระธาตุฝ่าพระบาทก้ำขวาจำนวนเก้าองค์ มาประดิษฐานไว้ที่เจดีย์พระธาตุกลางแม่น้ำโขง ณ เมืองหล้าหนอง คือหนองคาย 3. อัญเชิญพระธาตุเขี้ยวฟางสามองค์ มาประดิษฐานเอาไว้ที่โพนจิกเวียงวัว บ้านปะโค จังหวัดหนองคาย 4. อัญเชิญพระธาตุเขี้ยวฟางจำนวนสี่องค์ มาประดิษฐานไว้ที่เจดีย์พระธาตุหอผ้าหอแพ เมืองเวียงจันทน์ วัดพระธาตุบังพวน นอกจากมีองค์พระธาตุแล้ว ยังกุมโบราณสถานที่เรียกว่าสัตตมหาสถาน ที่สร้างขึ้นตามคติพุทธศาสนา หมายถึงการจำลองสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธองค์ หลังจากตรัสรู้ได้แล้ว จำนวนเจ็ดแห่งคือ โพธิบัลลังก์ อนิมิสเจดีย์ รัตนจงกรมเจดีย์ รัตนคาระเจดีย์ อชานปานิโคธเจดีย์ มุจรินทเจดีย์ และราชายตนะเจดีย์ ซึ่งในวัดพระธาตุบังพวนแห่งนี้ นับเป็นที่เดียวที่ยังหลงเหลือโบราณสถานอันเป็นสัตตมหาสถานที่อดีตจนครบทั้งเจ็ดสิ่ง เมื่อสมัยต่อมาสมเด็จพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเจ้า พ.ศ. 2293 ถึง พ.ศ. 2115 กษัตริย์ล้านช้างได้โปรดเกล้าให้สร้างพระพุทธรูปปางนาคปกเก้าเศียรเอาไว้ในบริเวณใกล้เคียงทัดด้วย ซึ่งเห็นได้ว่า ในยุคสมัยพุทธกาลก็มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับพญานาคราช มีให้เห็นในทุกยุคทุกสมัย แม้จะไม่สามารถพิสูจน์ได้ก็ตาม ปัจจุบันสระมุจรินทร์นาคราชแห่งนี้ ถือเป็นสระน้ำที่สำคัญประจำจังหวัดหนองคาย น้ำในสระนี้ถูกนำไปใช้ในพิธีสรงน้ำมรธราชาภิเษก พิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา และพิธีศักดิ์สิทธิ์สำคัญในรัชกาลสมัยปัจจุบันเป็นประจำ เชื่อกันว่าการได้กราบไหว้สักการะบูชาพระธาตุบังพวน อันเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอริยสงฆ์เจ้านั้น จะนำมาซึ่งความสุขความเจริญมาสู่ผู้ที่เคารพบูชากราบไหว้และสร้างกุศลกับพระธาตุบังพวนนั้น จะนำมาซึ่งความสุขส่งผลแรงยิ่งนัก หากผู้ใด ปฏิบัติบูชาด้วยใจอันใสบริสุทธิ์ จะหมั่นกราบไหว้บูชาตามกำลังความสามารถทุกครั้ง อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของพระธาตุจะดลบันดาลให้เกิดสิริมงคลในชีวิตแก่ตัวผู้บูชานั่นเอง อันนี้ก็คือความเป็นมาของสถูปรูปพระเจดีย์องค์พระธาตุบังพวนเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่ข้อยได้เว้ามาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับดูรับชมกันแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งที่มีความสวยสดและงดงามที่ผู้คนไปมาแล้วก็สิได้เข้ามาแวะกราบไหว้สักการะบูชาองค์สถูปรูปพระปฏิมาเนาะ พระพุทธรูปเก่าแก่โบราณตั้งแต่สมัยพระเจ้าโพธิสราช และก็มาจนถึงพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช อันเป็นพระมหากษัตริย์สมัยล้านช้างนั่นเอง เพิ่นก็ได้ศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือพระพุทธรูปปางมารวิชัยเนาะ เป็นพระพุทธรูปที่มีความเก่าแก่เนาะ สมัยตั้งแต่พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชแล้วก็ยังกล่าวถึงพระอรหันต์เนาะ ที่พระมหากัสสปะเถระเจ้านั้น ได้นำพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือพระอุรังคธาตุ อัฐิธาตุส่วนหน้าอกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มาประจุเอาไว้ในที่ภูกำพร้า หรือพระธาตุพนมบรมเจดีย์ปัจจุบันนั่นเอง พ่อแม่พี่น้อง และก็มีพญาทั้งห้าเนาะ ที่ครั้งแรกๆ ที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เพิ่นเสด็จมาทางนภาอากาศลงที่โพนจิกเวียงงัวแล้ว พระพุทธองค์ก็ได้เลาะเลียบตามริมฝั่งแม่น้ำโขง และก็ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทเนาะ เอาไว้ตามสถานที่ต่างๆ บ่ว่าสิเป็นพระบาทโพนสัน พระบาทอยู่ที่ดอยเขานันทกังรีจั่งซี้ พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็พระบาทเวินป๋าจั่งซี้ ก่อนสิไปถึงองค์พระธาตุพนมเนาะ บรมเจดีย์คือภูกำพร้าปัจจุบันนั่นเอง นี่ก็มีพระเจ้าห้าองค์เนาะ กษัตริย์ห้าองค์ที่เกิดความเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนาแล้ว กษัตริย์ห้าองค์นี้เนาะ เพิ่นก็ได้เห็นองค์สมเด็จพระบรมศาสดา พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาครั้งแรกนั่นก็คือพระยาสุวรรณพิงคาระเนาะ เจ้าเมืองหนองหาน สกลนครเนาะ เพิ่นได้เห็นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้เพิ่นเห็นเนาะ ได้เห็นดวงแก้วเนาะ ดวงแก้วมณีพวยพุ่งออกจากโอษฐ์เพิ่นถึงสาม ดวง จนพญาสุวรรณพิงคาระนี่ จนสิตัดเศียรหรือตัดหัวนั่นถวายเป็นพุทธบูชาให้แด่องค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ จนมเหสีเพิ่นได้บอกว่า อย่าไปเฮ็ดจั่งซั้นเลย มันบ่ถืก มันบ่แม่นในการที่ว่าเจ้าของสิฆ่าตัวเจ้าของแล้วตัดเศียรแล้วถวายเป็นพุทธบูชาให้แก่พระพุทธองค์นั่นมันบ่ถืก เฮามีอีหยังกะอย่า คือเป็นสร้อยสังวาลมงกุฎประดับเกศ และกะเครื่องกำไลข้อแขนข้อมือข้อขาจั่งซี้ เข็มขัดสลัดเอวจั่งซี้ เป็นทองคำ เป็นเครื่องราชทั้งหลายที่อยู่ในรูปกายของพญาสุวรรณพิงคาระนั้น ได้ถอดถวายเป็นพุทธบูชาให้แก่องค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระธาตุเจดีย์เนาะ ก็คือพระธาตุเชิงชุมนั่นเอง ที่พญาสุวรรณพิงคาระเพิ่นได้ถวายเครื่องราชทั้งหลายเอาไว้ ณ สถานที่แห่งนั้นเอง และก็มีพญาคำแดงเนาะ พญาคำแดงเจ้าเมืองหนองหานน้อยอุดรธานี และพญาจุลณีพรหมทัต และก็เจ้าเมืองจุลณีลาวเหนือแคว้นสิบสองจุลไทยเนาะ และก็พญาอินทปัต เจ้าเมืองอินทปัตนคร คือฝั่งเขมรนั่นเอง และก็พญานันทเสน เจ้าเมืองศรีโคตรบูรณ์หลวง กษัตริย์ทั้งห้าพระองค์นี่พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ได้บรรลุถึงซึ่งพระอรหันตผลในที่สุด เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง ถึงแม้พระพุทธองค์นี่เสด็จ ณ สถานที่แห่งใด ได้พบเจอพระพุทธองค์ หรือได้ฟังธรรมการบรรยายธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้านี่พ่อแม่พี่น้อง ผู้นั้นก็สิลุถึงซึ่งมรรคผลพระนิพพาน คือพระอรหันตผลนั่นเอง ก็คือพญาทั้งห้านี่นะพ่อแม่พี่น้อง ผลสุดท้ายนี่ก็ได้บรรลุถึงซึ่งพระอรหันต์ เพราะพญาทั้งห้าองค์นี้เนาะ เพิ่นก็ได้มาซอยพระมหากัสสปะเถระเจ้า ก็คือเว้าง่ายๆ คือมาอุปัฏฐากพระอรหันต์นะ มาอุปัฏฐากพระมหากัสสปะเถระเจ้า ครั้งเมื่อพระมหากัสสปะเถระเจ้านั้นได้นำพระอุรังคธาตุเนาะ มาประดิษฐานหรือมาประจุเอาไว้ในที่ภูกำพร้า ตอนนั้นเพิ่นกะสิสร้างหั้นแหละ พระมหากัสสปะเถระเจ้ากับพระอรหันต์ 500 มาแล้วก็พระเจ้าทั้งห้าองค์นี้ พระเจ้าทั้งห้าองค์กับพระมหากษัตริย์ทั้งห้าองค์นี้กะสิมาสร้างเจดีย์เนาะ สร้างสถูปรูปพระเจดีย์องค์พระธาตุพนมบรมเจดีย์ ก็คือสถูปที่อยู่ทาง ออกไปอีกของพระธาตุพนมน่ะคือสถูปอันนั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง ที่พระมหากัสสปะเถระเจ้า และก็พร้อมด้วยพระมหากษัตริย์ทั้งห้านี้ได้อุปถัมภ์ค้ำชูพระมหากัสสปะ และก็พระอรหันต์อีก 500 รูป พระมหากัสสปะเถระเจ้าเนาะ ก็สิเอาพระกษัตริย์ทั้งห้าองค์นั้นเข้าบวชในบวรพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็สิสอนกรรมฐานให้ ผลสุดท้ายพระมหากษัตริย์ทั้งห้าองค์นี้ก็ได้บรรลุถึงซึ่งพระอรหันตผลแล้ว ก็ได้กลับไปยังประเทศอินเดียเนาะ ก็ไปหาเอาพระบรมสารีริกธาตุที่องค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวเอาไว้เนาะว่าพุทธองค์เสด็จลงหม่องใดแน่ ก็คือหม่องที่พระธาตุหลวงเวียงจันทน์จั่งซี้เนาะ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง และก็พระธาตุโพนจิกเวียงฮัว สถานที่อีกแห่งหนึ่งนี่ก็คือภูหลวงหรือพระธาตุบังพวนปัจจุบันนี่เอง พ่อแม่พี่น้อง ก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ทั้งห้าองค์เนาะ ก็มีพญาสุวรรณพิงคาระ และก็พญาคำแดง และก็พญาจุลณีพรหมทัต และก็พญาอินทปัตนครเนาะ และก็พญานันทเสน และนี่ทั้งห้าองค์นี้เอง ก็ได้สร้างความเจริญผาสุกให้แก่สุวรรณภูมิ คือประเทศไทยสมัยนั้นเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เกิดมีชื่อเสียงที่โด่งดังเกี่ยวกับพญาทั้งห้าหัวเมืองนี่เอง นี่ก็เป็นเรื่องราวของพระธาตุบังพวนที่กล่าวมาแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มาถึงคลิปวิดีโอวินาทีสุดท้ายนี่แล้วเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ข้อยก็บ่มีอิหยังสิเว้าหลายยายห่างเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้ามาถึงคลิปวิดีโอวินาทีสุดท้ายนี้แล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นคลิปและกำลังใจต่อไปในคลิปทางหน้าเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ถ้าข้อยผิดพลาดประการใด ข้อยก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ ณ สถานที่แห่งนี้ และก็รวมไปถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถ้าผมหรือข้าน้อยได้ผิดพลาดประการใด ในการพูดการจาที่บ่เหมาะบ่ควรกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผมหรือข้าน้อยก็ขอสมาลาโทษพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไว้ ณ สถานที่แห่งนี้ อย่าให้เป็นบาปเป็นกรรม ก็มาถึงคลิปวิดีโอวินาทีสุดท้ายนี้แล้ว ก็บ่มีอิหยังสิเว้าหลายยายห่าง ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณ และก็สวัสดีครับ